ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 12 พฤษภาคม 2564 นะครับก็กลับมาติดตาม บทวิเคราะห์ crypto เช่นเคยนะครับวันนี้ก็ อยู่กับ 4 สกุลหลักนะครับ Bitcoin Ethereum XRP แล้วก็ Litecoin นะครับ ยังไงก่อนเข้าบทวิเคราะห์ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือน เพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่ จะได้ติดตามกันได้ทัน นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็มาเข้าเนื้อหาของ Bitcoin บทวิเคราะห์ของ Bitcoin กันเลยดีกว่านะครับ ก็ เมื่อวานนี้หลังจากที่เราได้คุยกันว่าราคาลงมาทดสอบบริเวณแนวรับนะครับก็ เหมือน คุมกราฟได้ยังไงไม่รู้นะครับก็ราคาก็กลับมา ที่ ก็ถูกซื้อกลับมาแหละครับหลังจากที่เมื่อวานเราคุยกันว่าราคาลงมาแนวรับนะครับพูด ขำๆนิดนึงนะครับก็เหมือนกำหนดให้มันเดินยังไงไม่รู้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นพฤติกรรมของมันแหละครับนะเราก็เล่นตามพฤติกรรมของมันนะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยอย่างที่บอกว่าโซนแนวรับเนี้ยราคาก็ยังมาเล่นในโซนแนวรับนะครับแล้วก็ แนะนำว่า ซื้อกลับมานะครับก็ คาดว่าจะวิ่งในกรอบนะครับก็ มาเหมือนสั่งได้เลยครับนะมาเหมือนสั่งได้ นะ <coughs> ครับ ก็กลับมาครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับสำหรับคนเล่นบายนะครับสำหรับขาบายเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีคือไม่พักลึกครับไม่พักลึกก็ดีครับเนาะถ้าเกิดมันพักลึกลงมาเล่นกับกรอบเดย์นี่ก็อันตรายเหนื่อยเลยเหมือนกันนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นภาพ ตรงนี้ถือว่าเป็นลักษณะของการ sideway up นะครับ เป็นลักษณะของการ sideway up คือฐานมีการยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจริงๆในภาพนี้ในกรอบราคานี้เราคุยกันมาตลอดทั้งสัปดาห์ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วด้วยนะครับนะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วด้วยเนี่ยครับอันนี้นี่คือสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือสัปดาห์ก่อนหน้าแล้วก็คุยว่ามีการเบรกแล้วเบรกมันก็ต้องมีการพักมีการอะไรกันบ้างนะครับก่อนจะวิ่งก็สำหรับ Bitcoin นะก็จริงๆกราฟแบบเนี้ย ผมว่า เล่น ได้จังหวะ ดีกว่าแบบมันวิ่งอย่างเดียวนะครับเหมือนหลายๆตัวเนี่ย วิ่งอย่างเดียวครับพอมันวิ่งอย่างเดียวไม่พักไม่สร้างฐานไม่อะไรเนี่ยหาจังหวะเข้ายากครับเนาะจริงๆแบบเนี้ยจังหวะแบบเนี้ยผมถือว่าเป็นจังหวะสัญญาณเล่นที่แบบอ่ะมัน มันวิเคราะห์แล้วมันคือมันมีจังหวะให้วิเคราะห์ครับมันมีจังหวะให้เล่นมันมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับไม่ใช่แบบไปโอ้ยฉันไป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 แบบนี้ มันหาเล่นไม่ได้ครับ เนาะอ่ะก็ถือว่าเป็นจังหวะสัญญาณที่ดีสำหรับขาบายด้วยที่ราคาก็ไม่ได้พักลึกอะไรนะครับแล้วก็ยังยืนอยู่ในตัวเทรนตัวนี้ได้นะครับก็ยังมีโอกาสครับที่จะยังไปกันต่อได้นะครับแต่ไปก็แบบอยากให้ มีลีลากันสักหน่อยนึงนะครับไม่ใช่ไปแบบวิ่งพุ่งอย่างเดียวนั้นหาจับจังหวะกันยากนะครับแล้วก็สำหรับกลยุทธ์ในวันนี้ก็ยังเช่นเคยครับ เรายังเล่นในกรอบเหมือนเดิมนะครับที่เราติดตามกันมาโดยตลอดในกรอบนี้เหมือนเดิมครับนะราคาลงมาสมมติราคาพักลงมาเราก็เล่นแถวนี้นะครับขึ้นมาแถวนี้เราก็เล่นโซนแถวนี้นะครับก็ขึ้นมาโซนด้านบนก็ใช้เป็นการ short ลงมานะครับลงมาโซนด้านล่างก็ใช้เป็น buy เข้ามานะครับแล้วก็ถ้าเกิดหลุดแนวก็คือ SL ออกนะครับหลุดแนวก็คือ SL ออก นะครับกลยุทธ์ใช้กลยุทธ์เดิมครับนะก็ถือว่า ยังใช้งานได้อยู่นะครับยังใช้งานได้อยู่แล้วก็ ถ้าเกิดมันหลุด SL ตัดแล้วเดี๋ยวยังไงผมคิดว่าวันนี้ครับถ้าเอาวันนี้ถ้าหลุดก็ยังไม่ใช่เป็นจังหวะที่เข้าสมมติถ้าเกิดราคากระชากเลยนะครับกระชากหลุดเลยก็ยังไม่ใช่จังหวะเข้าแน่ๆแหละ นะก็เดี๋ยวเราไว้ค่อยมาอัปเดตกันสำหรับพรุ่งนี้ดีกว่าถ้ากระชากหลุดหรือกระชากขึ้นก็ตามนะครับกระชากขึ้นหรือกระชากลงก็ตามเนี่ยผมว่ายังไม่ใช่จังหวะที่เราจะไปไล่นะครับแต่ว่าสมมติกระชากขึ้นเดี๋ยวเราหาฐานแล้วก็รอราคาพักฐานลงมาแล้วเราค่อย follow แบบนี้นะครับอันนี้สำหรับคน follow trend นะครับภาพ4ชั่วโมงก็วางไว้เท่านี้ประมาณนี้นะครับภาพชั่วโมงก็ให้เล่นในกรอบ4ชั่วโมงไปก่อนครับกรอบไม่ได้กว้างมากครับกรอบแค่นี้ของ Bitcoin เนี่ยวิ่งสบายๆเลยครับเห็นไหมวันเดียวเนี่ยมันวิ่งบนล่างได้เลยนะครับวันเดียววิ่งบนล่างได้เลยเพราะฉะนั้นในภาพของชั่วโมงผมให้เล่นตามกับ4ชั่วโมงไปก่อน นะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Bitcoin นะครับใครเทรดยาวกว่านี้แนะนำไปดูบทวิเคราะห์รายสัปดาห์ นะครับนะ ethereum นะครับ ethereum เมื่อวานราคาลงมาทดสอบแนวรับบริเวณนี้ครับเราแนะนำให้เข้า buy ไปเมื่อวานนะครับก็คือราคา test เนี่ยเราบอกแล้วว่าใช้เทรนตัวนี้ราคาลงมา test ก็ให้ใช้ follow ไปแล้วหลุดก็ SL ออกนะครับใครได้เข้าตามมาก็น่าจะเก็บออเดอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะเทรนตัวนี้ไปย้อนดูบทวิเคราะห์ของเราได้นะครับเราให้เทรนตัวนี้กันมาหลายวันแล้ว นะก็ ในเราก็เล่นไปตามภาพแหละครับเล่นไปตามภาพไม่ใช่ว่าเล่นแบบ ไปจินตนาการเอาเองนะครับเพราะว่าโอกาส cut loss มีเกิดขึ้นได้เสมอครับถ้าเกิดเล่นมาแล้วแล้วราคา test แล้วมันหลุดเราก็บอกแล้วครับว่า SL เนาะแต่ถ้าเกิดมัน test แล้วมันไปอันนี้ครับก็คุณได้ออเดอร์ไงนะแต่ทีนี้ถามว่าในจังหวะแบบนี้นะครับทำอะไรผมบอกว่าในจังหวะแบบนี้แบ่งปิดครับนะใครที่ยังไม่ได้ปิดก็ปิดไปสักก่อนสัก 70% ก็ได้ครับทำไมถึง 70% เพราะราคาวิ่งแบบนี้ครับเห็นไหมมันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็พักนะครับขึ้นมาแล้วก็พักทีนี้ถามว่าเอ้ยแล้วอีก30จะไปปิดตอนไหนผมให้ไปอีกจังหวะหนึ่งสำหรับคนที่เล่นในภาพของชั่วโมงไว้ด้วยนะครับเอาอันนี้แล้วกันนะ ใช้เทรนตัวนี้เป็นตัวออกอีก 30% ละกัน นะครับ แล้วก็ คนที่เล่นภาพชั่วโมงนะครับ ใช้เทรนตัวนี้ ไล่ นะครับเพราะเทรนตัวนี้ ถ้าไปมองมันจะเห็นใน4ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างชัดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเทรนตัวนี้คือเทรนของ4ชั่วโมง นะครับภาพเทรน4ชั่วโมงตัวนี้ คือจังหวะเข้าของ4ชั่วโมงแต่ทีนี้คนเล่น4ชั่วโมงเนี่ยครับก็คือรอจังหวะออกแล้วช่วงนี้รอจังหวะออกแล้วไม่ทำอะไรละเพราะกว่าจะได้เข้าอีกทีนึงอ่ะก็ต้องรอราคาพักกลับลงมาถูกไหมครับเพราะนั้น4ชั่วโมงอย่างที่ผมบอกใครเข้ามาจังหวะเมื่อวานขายไปก่อน 70% นะครับและอีก30ใช้ภาพของชั่วโมงเสริมครับวาง SL ตามภาพของชั่วโมงเสริมแล้วใช้เป็นการ let profit run เอา นะครับแบบนี้จะยังมีโอกาสที่แบบไม่ขายหมูนะครับขายก็ขายโดนขายหมูไป 70% อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ยังเหลือ30ให้ได้ลุ้นแหละนะครับเอาเป็นว่าอีก30ขายตรงนี้ครับ นะอีก30ขายตรงนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีของ รอเลยครับรอนู่นแหละครับราคาพักลงมาค่อยเก็บเหมือนจังหวะนี้ที่เราคุยกันเมื่อวานนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นภาพชั่วโมงใช้เทรนตัวนี้ครับที่ผมวาดให้ตัวนี้เลยนะครับแต่ว่าเป็น speed line มีโอกาสที่ มันตัดออกมาค่อนข้างสูง แต่ด้วยพฤติกรรมของ crypto ครับทั้งหลายเวลามันวิ่งอ่ะ มันวิ่งยาวนะครับเพราะนั้นก็มีโอกาสลุ้นว่า ถ้าคุณ buy ตรงนี้ SL ออกตรงนี้มีโอกาสที่จะวิ่งต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เล่น ภาพ4ชั่วโมงผมถึงให้เหลือติดมือไว้สัก 30% แล้วค่อยออกตัวนี้นะครับนะเราเล่นสำหรับเราจะแนะนำเล่นในทิศทางเดียวในกับแนวโน้มตลาดนะครับเราไม่แนะนำสวนตลาดสักเท่าไหร่นะครับเพราะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงแล้วก็ อีกปัญหาหนึ่งคือคุณก็จะต้องมาคอยเฝ้ากราฟอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับก็ไม่แนะนำครับมันก็ค่อนข้างเหนื่อยสำหรับการเทรดแบบสไตล์นั้นนะครับแต่ว่าไม่ได้ผิดนะผมไม่ได้บอกว่าผิดนะก็แล้วแต่สไตล์คนเล่นครับแต่ว่าก็อาจจะต้องเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาเฝ้าสักหน่อยหนึ่งนะครับถ้าเกิดไปเทรดสไตล์สวน มากันที่ XRP เมื่อวานเราได้คุยกันว่าแนะนำเข้าซื้อบริเวณนี้นะครับเพราะอะไรราคาเนี่ยครับเทรนตัวนี้เห็นไหม นะก็ลองไปย้อนดูคลิปนะครับ ลองไปย้อนดูคลิปกันเอานะครับว่าเราแนะนำกันมาแบบนี้นะครับก็จังหวะเข้าซื้อครับตรงนี้เมื่อวานแต่ว่าราคาวิ่งมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่บวกกับว่าตอนนี้ครับมันมาติดอะไรติดเทรนตัวนี้ลงมาครับมีโอกาสที่ราคาจะยัง sideway กลับลงมาเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าใครเข้าออเดอร์มาอาจจะปิดไปก่อนสัก 70-80% นะครับรอลุ้นให้หลุดนะครับอาจจะสัก7เอาสัก 80% ดีกว่าราคาค่อนข้าง sideway ในกรอบค่อนข้างแคบนะครับเหลือสัก 20% นะครับ 20% ไว้ลุ้นอะไรครับลุ้นหลุดครับหลุดแล้วก็ขึ้นมาเก็บข้างบนอีก 20% ละกันเพราะราคาจังหวะตัวเนี้ย ไม่ควรติดแต่มันก็ติดนะครับนะแต่ถามว่าด้วยมุมมองภาพการ sideway ในกรอบเนี่ยเราก็ยังมองว่าจะยังไปด้านบนได้นะครับแต่จริงๆถ้าเกิดจังหวะนี้กระชากขึ้นมาแล้วหลุดจะสวยกว่าแต่ว่ามันไม่หลุดไง พอมันไม่หลุดปุ๊บราคาอาจจะกลับลงมาตรงนี้นะครับถ้ากลับลงมาตรงนี้เนี่ย สมมุติว่ากลับลงมาจริงๆนะครับ ถ้าสมมุติลุ้นแล้วมันไม่หลุดจริงๆเกิดแบบ เดี๋ยวพอไม่หลุดเนี่ยถามว่าไอ้อีก 20% จะขายยังไงก็อย่างลักษณะคล้ายๆกับเมื่อสักครู่ครับขายกับ Ethereum นะเอามาขายจังหวะแบบนี้แล้วกันนะครับ อ่ะนี่ก็หลุดเทรนออกมาหมดแล้วเอาเป็นว่าใครมีของเข้ามาเมื่อวานขายกันไปหมดเลยครับ นะจังหวะมันไม่ควรจะลึกขนาดนี้นะครับไม่ควรจะลึกเมื่อกี้ผมคิดว่าน่าจะยังยืนอยู่ในเทรนได้ก็อยู่ไม่ได้ละเพราะนั้นใครเข้ามาเมื่อวานออกไปก่อนดีกว่ารอเข้าใหม่ครับจังหวะดูแล้วน่าจะมีการกลับลงมาทดสอบเทรนนะครับ น่าจะมีการกลับลงมาทดสอบเทรนบริเวณนี้ก่อนนะครับก่อนที่ถ้าจะยัง sideway อยู่ในกรอบนี้ก็จะกลับมาแถวนี้นะครับหรือดีไม่ดีราคาอาจจะเปลี่ยนกรอบมาเล่นกับ channel ล่างก็ได้ นะครับเพราะนั้นใครเข้ามาเมื่อวานออกไปก่อนครับจังหวะไม่เหมาะไม่ควรเลยนะครับอ่ะทีนี้ถามว่ามีสิ่งหนึ่งสำหรับคนชั่วโมงที่เล่นชั่วโมงนะครับที่คิดว่าจะเล่นได้ผมดูแล้วน่าจะเล่นได้มี gap มีระยะอยู่พอสมควรคือเทรนตัวนี้ครับ นะ คือเทรนตัวนี้นะครับ short มาบริเวณนี้ครับนะแล้วก็มาเก็บกันบริเวณนี้ลุ้นว่าราคาจะเปลี่ยนกรอบเล่นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลุดขึ้นมาก็ SL ออกครับ นะอันนี้คือกลยุทธ์สำหรับสั้นๆในภาพชั่วโมงนะครับภาพ4ชั่วโมงเราเข้ากันเมื่อวานนะครับแต่ว่าตอนนี้ปิดไปก่อนจังหวะไม่ดีละขึ้นมาแล้วค่อนข้างติดนะครับราคาอาจจะเปลี่ยนลงมาเล่น เปลี่ยน channel เล่นครับสมมุติเปลี่ยน channel เล่นแบบนี้นะครับ อะไรประมาณอย่างนี้นะครับเพราะนั้นราคาอาจจะลงมาเก็บข้างล่างก่อน confirm ฐานข้างล่างสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้กลยุทธ์ตัวนี้แต่ว่ายังไงทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ก็จะมีใช้เทรนตัวนี้ครับเป็นตัวอ้างอิงนะถ้าหลุดขึ้นมาก็คือกลับมาเล่นเทรนเดิม นะครับกลับมาเล่นการกรอบราคาเดิมไม่ใช่เทรนเดิมนะครับกรอบราคาเดิมนะกรอบราคาเดิมก็คือตรงนี้ นะครับนะอันนี้คือลุ้นให้เนี่ยครับคือเส้นนี้คือเส้นชี้ตายแหละนะครับถ้าหลุดขึ้นมาคือเล่นภาพนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่หลุดกดลงมานี่นะครับเปลี่ยนภาพเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นเล่น2 channel เลยนะ ครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ XRP นะครับก็ คนเล่นชั่วโมงใช้เทรนด์เมื่อกี้ short ได้นะครับคนเล่น4ชั่วโมงรอก่อนครับขายไม้เมื่อวานไปก่อนนะครับอันนี้เป็นภาพรายวันใครเล่นยาวไปดูภาพ week ครับนะทำบทวิเคราะห์ week ไว้ให้แล้วด้วย นะ มากันที่ Litecoin ครับ Litecoin โอ้ยโทษทีขออภัยครับ Litecoin นะครับจังหวะเมื่อวานนะครับจังหวะเมื่อวานก็ราคาลงมา test อย่างที่บอกว่า test กรอบ channel นะครับก็ให้เข้าเสี่ยง buy มาเช่นกันนะครับก็ราคาดีดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้ออกตรงไหนล่ะ ถามว่าออกดีหรือยังนะครับอันนี้ สำหรับตรงนี้ผมว่า เดี๋ยวจะมีเทรนตัวนี้โทษที ครับสักครู่สักครู่ผมขอปรับเทรนตัวนี้กันนิดนึงครับเนาะขอปรับเทรนตัวนี้นิดนึง ขอ save ไปด้วย ครับ Litecoin ครับก็สำหรับใครที่เข้ามาเมื่อวานนะครับราคาก็เอาเป็นว่ากระชากขึ้นมาแล้วอาจจะแบ่งขายในกรอบนี้ไปก่อนสัก 50% ก็ได้ครับทำไม 50% ยังมีแนวโน้มครับยังมีแนวโน้มว่าจะยังไปต่อได้นะครับ แล้วก็ราคาก็ยังกระชากไม่ได้เยอะมากบวกกับเทรนด์ก็ยังเป็นขาขึ้นและยังไม่มีสัญญาณกลับตัวใดๆนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่เล่นภาพนี้อาจจะภาพ4ชั่วโมงผมอยากให้ อาจจะประสบการณ์ส่วนตัวกันสักนิดนึงนะครับต้องใช้ประสบการณ์ส่วนตัวกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่า จังหวะกลับตัวแล้วควรจะออกยังไงนะครับอันนี้ราคาลงมา test ตัวเทรนด์ตัวนี้นะครับแล้วก็ยกตัวกลับมาเพราะนั้นยังมีโอกาสไปต่อได้นะครับ ก็เอาตรงนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดอีกค่าเลวร้ายจริงๆหลุดเส้นสีขาวตัวนี้นะครับที่วาดให้ตัวนี้หลุดลงมานะครับก็อาจจะขายอีก 50% ออกไปก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดลุ้นผมยังมองว่าจะยังไปต่อได้ครับอย่างน้อยๆก็ test high นะครับ ถ้าหลุดลงมานะครับเดี๋ยว4ชั่วโมงเรามาเข้าเพิ่มแถวนี้ นะสำหรับ Litecoin นะครับ นะอันนี้คือภาพที่ดูอยู่นะครับยังมีโอกาสไป test high นะก็ใครที่เล่นภาพชั่วโมงนะครับใครที่เล่นภาพชั่วโมงก็เป็นจังหวะตามเข้าได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ SL เส้นขาวออกนะครับ ผมขอวาดให้ใหม่สักครู่นะครับใช้ภาพเทรนตัวนี้ครับแล้วก็ใช้เส้นตัวนี้แหละครับเป็น SL นะครับภาพชั่วโมงนะก็ใช้จังหวะ buy ตรงนี้นะครับก็ยังคิดว่าจะยังไปต่อได้แล้วก็ let profit run กับเส้นนี้ไปก่อนนะครับย่อมาเล่นยกมาขายย่อมาเล่นยกมาขายนะครับลักษณะประมาณนี้ นะ ใช้ตัวนี้เล่นไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดก็ cut ครับนะใครที่เข้า4ชั่วโมงกันมาเมื่อวานนะครับตามที่ได้คุยมาตอนที่มันมา test trend ตัวนี้ครับนะก็ แบ่งขายไปก่อนครับสัก 50% นะ ยกมาแถวนี้ก็เดี๋ยวถ้าเกิดตัดลงมาก็ขายไปอีก 50% ก็กำไรครึ่งหนึ่งก็กำไรนิดหน่อยครับอีกครึ่งหนึ่งก็เราเก็บกันมาตรงนี้แล้วก็ ผมก็ว่าน่าพอใจแล้วแหละนะครับถ้ามันจะกลับมา sideway ก็เดี๋ยวมาว่ากันใหม่นะครับแต่มันก็ยังถามว่าเอาจริงๆในกรอบของมันก็ยังเป็นลักษณะแบบนี้อยู่นะครับ นะแต่ว่าในการ sideway มันอาจจะแบบไม่ได้ sideway ในกรอบแบบเป๊ะๆเท่าไหร่เป็นลักษณะการ sideway แบบ sideway up ขึ้นไปค่อนข้างมีความชันระดับหนึ่งพอสมควรนะครับก็อย่างที่คุยกันว่าเป็นลักษณะของการ sideway แล้วก็มีแรงขึ้นมาด้วยนะครับว่านั้นเป็นจังหวะที่น่าจะเล่น up ขึ้นไปเรื่อยๆได้ครับนะ สำหรับ Litecoin ก็ย่อมาก็เข้าย่อมาก็เข้านะครับยกมาก็ขายแต่เมื่อสักครู่เราลุ้นว่าจะยกมาถึงนี่เลยนะครับก็ รอลุ้นกันนะครับก็อย่างที่บอกครับภาพชั่วโมงมาเข้าได้แล้วก็ใช้เทรนด์เมื่อสักครู่ที่ให้กันนะครับแล้วก็ภาพ4ชั่วโมงขายมาก่อนครึ่งหนึ่งครับแล้วก็รอลุ้นไปกับภาพของชั่วโมงเทรนด์ของชั่วโมงที่เหลือขายอีก50ตอนเปอร์เซ็นต์ต่ออีก 50% ตอนที่ราคาตัดเทรนด์ของชั่วโมงที่ให้เมื่อสักครู่ลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบทวิเคราะห์นะครับ จังหวะ การเล่นกลยุทธ์สำหรับแต่ละตัวนะครับสำหรับ Litecoin นะครับใครชอบสไตล์บทวิเคราะห์แบบนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนให้เราด้วย และใครสนใจอยากจะ มาศึกษาการวิเคราะห์สไตล์แบบนี้นะครับ ใครชอบสไตล์แบบนี้ก็ลองมา สามารถมาทดลองเรียนมาเรียนฟรีกับเราได้นะครับเราก็มีคลาสสอนฟรีอยู่นะครับ ก็ add Line แอดเข้ามาที่เรานะครับ ก็ขึ้น Line แอดไว้ที่บนหน้าจอให้เรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับการสไตล์การวิเคราะห์ ในพฤติกรรมนะครับ เราจะมองในพฤติกรรมแล้วก็มองแนวโน้มตลาดซะเป็นหลักนะครับ นะก็ฝากไว้ใครชอบสไตล์แบบนี้ นะครับ ก็ยังไงสุดท้ายก็ คงทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบทวิเคราะห์หน้านะครับ ก็เป็นวันพรุ่งนี้แหละนะก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ขอบคุณครับ